กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บนสุขุสุคนสบายดีสวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเปิดภาคมากก็อยู่นี่แหละ กองเพื่องข้างหลังก็ได้อยู่แคมป์ทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากไปหาหมอมาเมื่อนั้นเนาะ ไอ้สองมื้อสามมื้อนี้แล้วพี่น้องกินยากะ อ่ารู้สึกว่าไข้น้องแน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ยหลังจากไปหาหมอก็บ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยเนาะ ก็บ่ได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย พอดีเจอกับฝนตกเลยก็สาวเงินเป็นแน่ มื้อที่สาวเงินเป็นที่ไปกวดน่ะฝนตกตื่นมาก็ฝนตกในมื้อนี้ก็ฝนยังมืดฟ้ามืดฝนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย แต่มื้อนี้ก็มาเผาแยงเผาลานพุ่นแหละ ทางกองข้าวกองน้ำ เพราะว่าเรากองไว้ซื่อเด้พี่น้องกองไว้เอาเอาแยงปูแล้วก็กองไว้แล้วก็ต้องมีผู้เฝ้าอยู่หั่นถ้าบ่เฝ้าก็ย้านไก่ย้าน อ่างัวยันหยังมากิน ก็ได้เฝ้าให้ทั้งพ่อทั้งแม่พอได้แต่นั่งเฝ้าจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะเมื่อวานนี้ก็มื้อ เมื่อวานนี้ก็มื้อนี้ทั้งเฒ่าพ่อทั้งแม่ทั้ง นั่นเพิ่นก็เพิ่น เพิ่นมัดข้าวอยู่แล้วก็กับ เกี่ยวอยู่แต่เกี่ยวเป็นกำเด็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะ อาการของสาวเงินก็คือไข้แน่เนาะพี่น้องเอ้ยก็เว้าได้อยู่แต่ว่ากินข้าวเขายังยากอยู่ เบิ่งพวกพี่น้อง มันไข้มันเจ็บเบิดเลยนี่เนาะ ไปกวดเพิ่นก็บอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ บ่แม่นกล้ามเนื้ออักเสบมันมันอักเสบแล้วก็แม่นแต่ว่ากับเพิ่นบอกว่าเป็นโรคเป็นเป็นตุ่ม เป็นนั่นว่าอิหยัง เขาเอิ้นว่าอัน ต่อมลูกหมากหั้นนะตุ่มลูกหมากต่อมลูกหมากประมาณนี้เอิ้นต่อมลูกหมากเนาะ อยู่ใต้หูพี่น้องเอ้ยโตบ่นี่เจ็บคักเจ็บแน่ กินข้าวก็ยากพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็ไข้แน่น้อยนึงกินยาได้สองสามมื้อนี้แหละเนาะ เป็นก่อนเป็นก็สามมื้อรวมทั้งมื้อนี้เป็นหกมื้อนี้แหละหกมื้อเจ็ดมื้อแหละที่สาวเงินเป็นมานี่พี่น้อง ตอนแรกก็แต่เก่าเคยเป็นเนาะแบบว่ามันไข้เด็กน้อยเด้อเพิ่นเอิ้นว่าหนูน้อยเนาะเพิ่นเอิ้นบ้านภาษาบ้านเฮาว่าหนูน้อยขึ้นนี่นะแล้วก็มีอาการไข้นำก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเนาะ มีแต่เอาปูนก้านเนี่ยกินยาซาลาแก้อักเสบอักเสบบ้านเฮาเด็กน้อยก็เซาสาวเงินกินเบิดตั้งเท่าใดแพง นอนจนสิบ่หลับนอนสิบ่ได้มันเจ็บพี่น้อง ไปเลยให้พ่อตู้แม่ตู้น้องบิวพาไปหาหมอในมื้อนั้นก็ นี่จะมีรถใหญ่เนาะให้เพิ่นพาไปรถน้อยเฮาก็ไปฮอดอยู่แต่ พอดีฝนตกในมื้อนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเลยทางลำบากไปยาก เดี๋ยวฉันก็มานั่งนี่แหละมาอัปเดต เนาะมาเว้าพี่น้องฟังเลยแหละก็กลับมาให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวน้ำเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นได้ใดเนาะ ให้คำตัดไว้มื้อนั้นผู้ดีเจ็ดให้แปดให้พี่น้องเอ้ย แซ่ผู้น้องอยู่ในน้ำ ก็ยังไม่ได้เอาขึ้น เนาะเมื่อวานนี่ทั้งสาวพ่อสาวแม่เพิ่นมัด พากันมัด แล้วก็ ตากไว้เนาะมื้อนี้ก็แดดแน่แต่บดบดครึ้มๆอยู่มื้อนี้ก็ได้ แต่พอมันแห้งให้หน่อยนึงน่ะมื้อนี้ก็เลยคนมีรถเสียวเสียวบุ่นบุ่นอยู่ทางตัวหน้าสาวเงินนี่แหละพี่น้อง ดังก้องนี่แหละเนาะ คนเขาคนหน้าขึ้นมาแล้วบาดนี้เนาะ ถ้าว่าเนาะ ข้าวน้ำเฮาก็ยังบ่หลายปานใดดอก ถ้าว่าอยู่ดีมีแฮงบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้บ่เป็นหยังเกี่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดซุคนเนาะ แล้วก็ฟ้าฝน ฟ้าดินเฮาเนาะก็บ่ตกฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงให้ก็ น่าสิบ่ล้นดอกพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึงหรืออาทิตย์ปลายเล็กน้อยเนาะหรือว่าประมาณสิบมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเกี่ยวทุกมื้อเนาะเกี่ยวคนทุกมื้อหั่นน่ะ จักสิว่าได้ใดเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็บ่ได้เกี่ยวสามมื้อเลยเนาะเกี่ยวมื้อนี้น้อยหนึงก็ซะว่าบ่ได้เกี่ยวดอกเพราะว่ามีแต่สองคน ถ้าพ่อถ้าแม่เกี่ยวอ่ะก็บ่พูดเพิ่นก็เป็นไข้แน่มื้อนี้ก็ได้บ่สบายปานใดบ่เกี่ยวเกี่ยวน้อยหนึงก็ขึ้นมานั่นก็ได้ ยังไงคำเพิ่นก็เมื่อเมื่อบ้านเมื่อเวียกพี่น้องเอ้ย อันเกี่ยวพร้อมกันก็จักว่าได้ไดเนาะถ้าฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงให้อีกพี่น้องเอ้ยคือข่าวว่าพายุสิเข้าอีกเนาะวันที่สามสิบและเว้นระยะวันที่สี่อีกก็คือว่าสิมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย ตามว่าเพิ่นข่าวเนาะ ยากน้ำฟ้าน้ำฝนปีนี้พี่น้องเข้าสุกให้เต็มทงสุกไวอยู่สุกรวดพร้อมกันเลยปีนี้บ่ได้ถ่าบ่ได้คล้องหยังเลยปีนี้ สุกพร้อมกันไปพอดีเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำเฮาก็ได้ เนาะ งานเนาะมีตู้ร่องบิวก็ว่าจักสิได้เกี่ยวมื้อใดนะก็ได้เพิ่นเพิ่นใช้ข้าวงั้นนั่นน่ะ ข้าวงั้นข้าวกลางเนี่ยมันนานแก่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย น้าสาวเงินนี่ถือว่าเกี่ยวบาทเดียวเลยบ่ได้ถ่าบ่ได้หยังรวดเดียวเลย พอดีเลยแล้วก็บ่ได้จ้างบ่ได้ว่านไผพี่น้องเอ้ย เนื่องจากคนเฮาก็มันมันเกี่ยวไปนั่นอยู่แล้วก็กับอีกอย่างเงินบ่หลายเนาะ เงินบ่หลายก็แม่นแต่ก็คนเฮาก็มีสี่ห้าคนในอยู่สิ ก็เลยว่าเกี่ยวเองต่อไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียดายแหละเนาะเพราะว่ามัน ฟ้าฝนนี่แหละบ่เฮ็ดให้บ่นั่นปีนี้ถ้าว่าฝนหยุดก็สิได้นี่น้ำเต็มไร่เต็มคันพี่น้องน้ำอ่างเต็มเบิดน้ำคันไร่คันนาเนาะน้ำไร่นานะ ไป่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงกันช่วงไห้ช่วงหน้าเด้อเนาะ เราก็สิไปเก็บข้าวช่วยทางข้าวปอก็บอกพูดเพิ่นก่อน เพิ่นกำลังเอาขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวแช่น้ำตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละ กำลังกาเกียมคนขึ้นมาไว้พี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยเดี๋ยวก็เปิด กล้องหลังเด้อบัดพี่น้องเอ้ยพวก อัปเดตเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นฟ้าขึ้นฝนเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยสองสามมื้อแช่น้ำข้างล่างอยู่นี่ โอ้ หมาดำกินยังอันนี้ดำกินยังลูก อืมถูกข้าวน้ำจำปาเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ เขาแม่เก็บกองไว้อยู่พี่น้องแช่งูอังดังน้ำ เต็มให้เต็มขั้น ยังเดือแถวทั้งนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ยแถวนี้ขึ้นไปนี่แหละกับมันทั้งพุ่นแหละ แต่ยังบ่ลายบ่ได้ข่าวก็ได้ โอ้เก็บกองไว้อยู่เนาะ ตรงไหนตรงหน้าเขาก็ได้ ที่ทางนี้ก็เอาขึ้นมาเต็มคันรถ หาขึ้นมารถหนึ่งพี่น้องเอ้ยรถที่สองเนาะ น่าสิประมาณสามรถสี่รถลงไปเอาอีกประมาณสองรถปลายสองรถหรือสามรถพุ่นแหละพี่น้องจึงสิเบิด เต็มหมดเลยผู้เปื้ออยู่ทางไอ้คำผลตัดไว้ก่อนผลสิตกเนาะ ลุ่มลงไอ้พุ่นบ่ทันได้มัดก็มีนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวเกี่ยวเอาตัวโมเมนต์ตัวอัน ตัดเนาะตัดนี่เพื่องค่อนข้างที่จะยาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ในยาเขาปั่นนี่ก็ปั่นได้สองรอบเนาะปั่นรอบนี้นี่ก็รอบนี้มันมีกองเพื่องสองกอง ปั่นสองรอบแล้วปั่นรอบที่สองนี่ประทายพี่น้องนะเบิ่งเพราะว่าสองคน เจ็บค้างอะไรครับผลว่าก็มาอันปั่นกลางคืนสองคนเพิ่นเมือนบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งไปชมมันกันเลยเนาะเดี๋ยวสองคนไปเก็บข้าวเก็บน้ำลง จากรถเนาะมาเดียนไว้ของไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไห้ตรงหน้าเฮาเนาะ อาการก็ยังห่อนยังเหี่ยมอยู่ปากก็ได้ ไปโอ้ เก็บข้าวลงไปเรียนไปกองก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเอาลงจากรถแล้วก็เรียน แยงกับโบกว้างเนาะต่อกันแยงก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บข้าวเก็บน้ำลงก่อน ไปพี่น้องเก็บข้าวเก็บน้ำลงก่อนบัดนี้ ข้าวตัดเอาพี่น้องเอ้ย ได้ผ่อนยาวโมเมนต์ข้าวเกี่ยว ตัดแน่เกี่ยวแน่ เก็บข้าวลงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ย
ที่เขา เรียนลุมก่อนเด้อ มีเพียงกันจังขึ้นนั่นนั่น เดี๋ยวเดือน ต้อนรับกัน ที่เชื่อหน้าเจ้า มันไม่ค่าเพราะ รถมวนตัด มันไม่พูด เออเบอร์ หยอกกันดีว่าตีหัวเลยด้วย นี่เลยนี่ ได้ป่ะคือถึงว่าทางนี้ ถึงว่าทางนี้มันขาด เล็กเงี้ยเนาะ นะนี่หัวนี่ ขาดนี่จะ
ได้บ่
นี่ทั้งคือ ทั้งห้อย สุดมานะและลงเก็บ เข้านะเลยละมันขึ้นเบานะ ก็จะรู้ มานี่คือ มันเก็บไว้อยู่ เลี้ยงสุดๆหน่อยๆสุดๆเลี้ยงสุดๆไปห้านั่น นี่มันจะเก็บ
บ่ได้
แยงมันนามันขึ้น นี่พอ นี่ กินตีนหวนมาทั้งมือทั้งกดมาเลย เขาพวงออก ทั้งรถทางทั้งมินเนี่ย ไอ้รถรุดเขาบุติเครื่องฟันเครื่องตัดเครื่องยัง แต่วันน้อยมีอยากฟันนะจะมาถามแต่บัวปีกายนี่ ยาว แต่ข้าเราแพ้เครื่องแล้วพนัก ก็เสียอยู่
ตัดตัด
ตัดนี่เนี่ย เนี่ย อืม เฮ้ย บอกว่ากระดิ่งหน่อยบาท สองรถ เฮ้ย เฮ้ย เรือเรือเรือ อยู่คนเดียวเทียบนั่นเลย เป็นเพียงกันแต่มันอยู่ที่ตรงนั้น อยู่คนเดียวแต่เงาหลายกันไม่ได้นะ เก็บไปเก็บมา
โดยเขานี้
เราเข้ามาตั้งแต่ เข้าไปเฮียแล้ว ผู้ออกจากก้นอะไรวะ มันบกวม มันบกวมลาน ไม่ได้เลย เฮียกินเขาลง เก็บไปที่พรได้เยอะนี่เอา เก็บ เป็นมะกรูอะไรยังไงใครอยู่กับเขา เพื่อมีแล้วก็เดี๋ยวเรา
ไปเดี๋ยวเราก็สิไปเก็บผักนั่นมาเพียงกันเนาะเพราะว่า แยงเฮามันบ่กว้างเฮายันเขามันเหี่ยในเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะเฮาก็ มา เก็บข้าวเก็บน้ำเนาะอยู่ทงไร่ทงนา เรียกทำมาหากินธรรมชาติพี่น้อง ไปแล้วสบายดีพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเลย เนาะเก็บข้าวกองกันแล้วโอ้ บ่ทันได้แล้วหรอกลงไปเอาอีกพี่น้องยังอีกสามรถโอ้สองสามรถโอ้ งอควายกินหญ้าจุ่มอยู่